สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา Update ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ก็หลายๆคนอาจจะดูกระดานแล้วดูตารางแล้ว ดูราคาเหรียญเรียบร้อยแล้วนะ ติดตามกันมาทั้งวันนะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเขียวๆฟินๆกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตลาดค่อนข้างร่วงไปนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าทางแบงก์ของทางโซนอเมริกานะครับ แบงก์เล็กๆเริ่มไม่ค่อยไหวกันแล้ว นี่เป็นโอกาสดีสำหรับสาวกคริปโตหรือเปล่านะ สาวกบิตคอยน์หรือเปล่าที่จะทำให้มูลค่าของเหรียญของเราแม้กระทั่งเหรียญมีม เหรียญเอาคอย เหรียญหลักๆ อย่างเช่นบิตคอยน์นะ อาจจะพุ่ง to the moon ก็ได้ เพราะบางคนเริ่มคนที่เขาสนใจเรื่องตลาดลงทุนแบบนี้ เขาอาจจะหันเหเข้ามาตลาดคริปโตมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูข่าวสารกันเลยดีกว่านะ ข่าวสารกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดู Crypto Bubble กันดีกว่านะครับ Crypto Bubble วันนี้ก็ออกแนวเขียวๆฟินๆนะ เขียวกันทั่วหน้านะ บวกกันให้ยับนะ มีติดลบตัวแดงกันแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะมีเหรียญ เอส เอ ที เอส นะครับ เหรียญ โอ อาร์ ดี ไอ นะ แล้วก็เหรียญ Manta นะ แล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เออ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะ ที่ติดลบตัวแดงนะ ที่เหลือเขียวกันหมดนะครับ แม้กระทั่ง Bitcoin ของเรานะครับ Bitcoin ก็บวกไปถึงตั้ง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาณตอนนี้ก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ส่วนเหรียญชิบะอินุเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่าอยู่ตรงนี้ก็บวกไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากเมื่อวานมีการติดลบไปนะฮะ ก็ถือว่าบวกขึ้นมาค่อนข้างโอเคเลยวันนี้ในเหรียญหลายๆเหรียญนะครับ แล้วเหรียญ Luna Classic ของเราไปอยู่ตรงไหน <laughs> เราก็ต้องดูกันต่อนะครับ ติด top สองร้อย หรือเปล่า เหรียญ Luna Classic เรา หรือว่าติด top ร้อย อันนี้ลองต้องหากันต่อไปนะครับ Luna Classic ยู เอ็น ซี อ่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ในหน้านี้แหละ แต่ผมหาไม่เจอว่าตัวเขาอยู่ไหน <laughs> หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า Luna C นี่ไง อ่า Luna C ก็วันนี้ก็บวกไปที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ มีการกลับตัวขึ้นมาแล้วนะ ถึงแม้จะดู time frame ใหญ่ๆ แล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ยังคงอยู่ในฐานหรือว่าอยู่ในจุดย่ออาจจะเป็นจุดกลับตัวของเขาก็ได้นะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic ในช่วงนี้นะครับ เรามาดูที่ CoinGlass กันบ้างนะครับ CoinGlass นะครับ ตอนนี้เรามาดู volume นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง volume เยอะที่สุดก็จะเป็น บี ที ซี นะครับตัวนี้อ่า บี ที ซี volume เยอะที่สุดตามมาด้วย ETH นะครับ แล้วก็เหรียญ Sol เหรียญ Link นะครับ แล้วก็เหรียญชิชูอิอ่ะชูอิก็ได้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงราคา เยอะมากที่สุดก็จะเป็นเหรียญลิงก์นะครับ บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหรียญที่เพื่อนๆถืออยู่อาจจะมีอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ <coughs> ต่อมาเรามาดูกระแสกันบ้างนะครับว่า Altcoin Season Index ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็กราฟก็พุ่งไปหาจุดของ Altcoin Season อย่างเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนมูลค่าเหรียญของเหรียญ Altcoin ต่างๆ นั้นจะพุ่งตามกราฟหรือเปล่า เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ ช่วงนี้ผู้คนเริ่มหันเหไปทาง Altcoin กันมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ Bitcoin คงที่และนิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ก็ยังคงทรงตัวอยู่ณจุดนี้นะครับ Bitcoin ยังไม่มีท่าทีที่จะพุ่งไปต่อ นอกจากมีข่าวหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ทำให้ราคา Bitcoin พุ่งไปต่อได้นะครับ และล่าสุดนะครับ คุณเจอคุณเจโรมเนาะได้ทำการประกาศคงดอกเบี้ยไว้นะ ตลาดก็แดงกันพอสมควรนะที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อาจจะคงอยู่ในช่วงที่คิดและไต่ตองต่อว่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย หรือว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยตามมานะครับ เรามาดู Into the Block กันบ้างนะครับ เป็น Signal นะสำหรับเหรียญชิบะอินุนะครับ ส่วนผมหาเหรียญของ Luna ไม่เจอนะ หรือว่าผม search ไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เข็มทาง Summary นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์ออกมาแล้วไปในทิศทางของ bullish นะครับ ส่วนใน on chain นะ on chain signal ยังคงนิ่งๆนะอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ได้หันเหไปทาง bullish หรือ bearish แม้แต่อย่างใดนะครับ แต่ทาง exchange signal นะเขาบอกว่า bullish ไปถึง สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงขาขึ้นของเหรียญ Luna Classic ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ LUNC กันบ้างนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ อืม Luna Classic อ่าไม่น่ามีนะครับ C I S S I C ไม่เจอนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเว็บนี้เขามีทุกเหรียญหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมยังเล่นไม่เก่งจริงๆนะครับ โอเคครับ เรามาดูข่าวดีของชิบะอินุกันบ้างนะครับ ชิบะอินุวันนี้ burn rate พุ่งทะลุไปถึง หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว หรือว่าพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านชิบะอินุนะครับ ในการ burn ครั้งนี้ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเจ้านี้นะครับ burn แรงมากพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า เป็นการ burn ครั้งใหญ่พอสมควรนะ ไม่รู้ว่าเจ้าไหนเขาทำธุรกิจหรือว่า <coughs> burn ให้เรานะครับ จึงทำให้อัตราการ burn นั้นพุ่งสูงไปมาก พอสมควรในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นข่าวนะครับสำหรับสาย DCA นะครับ เตรียมตัวลุ้นได้เลยนะครับ ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ คุณอาจจะเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ เพียงแค่คุณลงทุนแค่เดือนละร้อย ดอลลาร์นะ หรือว่าเก็บเงินเดือนละร้อยดอลลาร์ หรือว่า สามพันห้าร้อย บาทนะ ถ้าคิดเป็นเงินง่ายๆนะครับ ก็เขาได้ทำการวิเคราะห์หรือวิจัยนะครับ ที่จริงมันมีเป็นเว็บนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ชื่อว่า Crypto DCA นะครับ ลองเข้าไปกดดูได้นะครับ มีหลายๆเหรียญเลย ถ้าเพื่อนๆจะลอง จำลองว่าตัวเองเก็บเหรียญ ทุกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งดอลลาร์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ทุกๆเดือนเนี่ย เพื่อนๆจะได้ผลกำไรเท่าไหร่ถ้าเริ่ม เก็บตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนนะ เขาได้ทำการวิเคราะห์นะครับ ถ้าหากคุณเก็บเงินนะ ในหนึ่งเดือนในทุกสัปดาห์นะครับ ในทุกสัปดาห์ เป็นสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ คุณจะมีเงินสะสม อยู่ในนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แต่มูลค่าของคุณจะเพิ่มขึ้นไปถึง สองร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คูณ สามจุดห้า ไปนะครับ ก็ถือว่าการ DCA หรือการสะสม ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นการสะสมที่ เพื่อนๆอาจจะไม่สามารถเห็นภาพได้ชัดเจน ว่ามันเติบโตอย่างมหาศาลได้ยังไงนะครับ ก็ลอง DCA กันดูนะครับ <coughs> นอกจากนั้นนะครับ ถ้าคุณเก็บเดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะ ก็ ไม่เยอะครับ ปีหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็คุณก็จะสามารถมีเงินได้มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับเหรียญชิบะอินุนะครับ ถ้าใครเป็นสาย DCA อยู่แล้ว คุณเก็บอยู่แล้วทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนเป็นต้นไปโดยไม่สนว่ามูลค่าหรือว่าราคาของเหรียญนั้น จะอยู่ที่เท่าไหร่ และคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเก็บเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี หรือ ห้า ปี โดยคุณไม่สนเรื่องราคา แล้วพอถึง ห้า ปีปุ๊บ คุณก็ ขายทิ้งนั่นแหละครับ กำไรทั้งหมดที่คุณเก็บมาในแต่ละเดือนนะ หรือว่าคุณไม่ขายทิ้งก็ได้เก็บไว้เผื่อมูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ DCA กันต่อไปก็ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของคนที่เขามาคำนวณไว้ให้ใน Watcher Guru นะครับ บอกว่าถ้าคุณเก็บเงินตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยนำเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ของคุณนั้นไป DCA เหรียญชิบะอินุนะครับ คุณก็จะมีมูลค่าทรัพย์สินของคุณที่เป็นเหรียญชิบะอินุนั้นมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ <coughs> ถ้าเราเข้าใจเรื่องคริปโตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วเรามีความรู้เท่าปัจจุบันนี้ คุณจะเก็บเงินทุกเดือนหรือเปล่าในรูปแบบของชิบะอินุ แล้วเมื่อถึงวันนี้คุณอาจจะเป็นมหาเศรษฐีณตอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ลองไปคิดดูนะครับ สาย DCA เขารู้อยู่แล้วนะครับว่า การเก็บเงินทุกเดือนทุกเดือน ถ้าเก็บเป็นเงินบาทเข้าบัญชี มันก็ไม่ได้เพิ่มพูนอะไรมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเก็บเป็นคริปโตหรือว่าเก็บสะสมเป็นสินทรัพย์ประเภทนี้นะ ก็อาจจะได้มากกว่านั้นก็เป็นได้นะ อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับสายเก็บเงินนะ อืม เก็บเงินเข้ากระปุก <laughs> เปลี่ยนมาเก็บชิบะอินุเข้ากระปุก ดีกว่าไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะ <laughs> ก็เป็นทางเลือกนะ ลองศึกษาให้ดีก่อนนะ ว่าเหรียญไหนควรเก็บเหรียญไหนไม่ควรเก็บนะ เหรียญไหนควรซื้อเหรียญไหนควรลงทุนไม่ควรลงทุนนะครับ ก็ศึกษาให้ลึกๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของท่านเองนะครับ ต่อมานะครับ ข่าวจาก The Crypto Basic นะครับ หัวหน้าชิบะอินุเปิดเผยไทม์ไลน์สำหรับโครงการชิบะอินุทั้งหมด เพื่อสู่ความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ เขาบอกว่า <coughs> คุณลูเซียเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อหาหรือการตลาดของชิบะอินุอยู่แล้วนะครับ เขาได้เข้าไปคุยกับคุณซาโตชิคุซามะนะว่าเฮ้ยสรุปแล้ว รายละเอียดเป็นยังไงความลับขอคุยกันหน่อยดิแน่ขอคุยกันหน่อยนี่ว่าวางแผนเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงเราจะไปในทิศทางไหนในโครงการของชิบะอินุนะครับ โดยคุณลูเซียเนี่ยเขาก็ได้มา spoil ให้สาวกชิบะอินุได้รับทราบนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เราได้คุยกับคุณซาโตชิคุซามะเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นั้น อีกปี หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีที่จะถึงนี้เราก็จะเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโครงการใน Shibarium ชิบะไอ ดอท ไอ โอ ทั้งหลายนะครับ แล้วก็โครงการโปรเจกต์ต่างๆ น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะ run ระบบอย่างเต็มที่นะ เขาก็ได้ออกมา spoil ว่าเออ อีกไม่นานเนี่ย เราก็จะถึง final ของเราแล้วนะ ทุกอย่างก็จะจบแล้ว แต่การพัฒนาก็ยังลุยต่อนะ โดยเหตุการณ์และจุดสำคัญนะครับที่คุณลูเซียได้ออกมาเปิดเผยนะก็คือ เป็นการ ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับชิป The Metaverse ด้วยนะครับแล้วก็ รวมถึง Dog Killer ต่างๆนะ แล้วก็ เน้นย้ำว่านะ หนึ่งโลก หนึ่งสถานการณ์การเงินทุกคนส่งลูกเห็บให้กับผู้ถือที่แท้จริง <laughs> ถ้าแปลเป็นไทยภาษาอังกฤษเป็นไทยเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูใน Twitter ของเขาได้นะ เขาบอกอารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยตอนนี้เราระบบนิเวศเรายังสร้างไม่เสร็จนะแต่ว่าการเติบโตนั้นยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอเน้นย้ำว่าตอนนี้เราพยายามที่จะมุ่งเน้นและพัฒนาสนับสนุนให้กับชิบะอินุนั้นพัฒนาอย่าง เต็มที่ แล้วก็ทำให้ชิบะอินุนั้นไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับก็ลองไปดูกันได้นะว่ารายละเอียดมัน เยอะแยะมากมายนะครับก็ลองเข้าไปดูที่คุณลูเซียนะเขาได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าวิสัยทัศน์ตอนนี้ น่าจะถึงเวลาที่จะเสร็จสิ้นสักทีนะ ระหว่างที่เพื่อนๆหรือสาวกของชิบะอินุ bone นะเหรียญอะไรอีก เออเหรียญไม่เหรียญอื่นๆที่จะตามมาเหรียญชิเนี่ย ที่จะตามมาที่ว่ามีกระแสข่าวเกี่ยวกับ เอ ไอ ต่างๆรวมถึง Bad Idea ที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ ว่า เฮ้ยถ้าโครงการของชิบะเลียมนั้น เสร็จสมบูรณ์อย่างแท้จริง มันจะเติบโตได้ขนาดไหนมันจะก้าวข้าม ความเป็นเหรียญมีมอย่างเต็มที่ได้อย่างไรนะแล้วก็เหรียญชิบะเนี่ยจะเป็นเหรียญ ในโซน layer สองที่มาแรงได้อย่างไรนะครับก็รอดูนะครับและมูลค่ามันจะไปถึงไหนเนี่ยแหละประเด็นประเด็นหลักๆของเราก็คือหวังว่ามูลค่าของเหรียญชิบะอินุนั้นจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัว supply เขาน่าจะถูก burn ไปได้เยอะมากๆและเร็วมากๆมากกว่านี้เป็น ไม่รู้จะกี่เท่านะก็ลองจินตนาการกันดูนะครับและเหรียญชิบะอินุนะครับใครที่สนใจอยู่ก็ลองไปศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลกันได้นะครับทั้งใน Twitter เอ่ยหรือ X นะครับหรือใน YouTube เยอะแยะมากมายนะครับที่เขาได้ สรุปเนื้อหาของเหรียญชิบะอินุนะครับ <coughs> โอเคครับเรามาสู่โซนของ Luna Classic กันบ้างนะ Luna Classic ณสถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นไรนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามนานพอสมควรนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้าข้อมูลนั้นขาดตกบกพร่องอย่างไรนะครับก็ เรามาดูตรง stat ของ Luna Classic กันดีกว่านะครับ Luna Classic นะครับ supply ตอนนี้อยู่ที่ หกพัน หกจุดแปด ล้านล้าน Luna Classic นะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส ที ซี ยังอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ ถึงแม้จะมีการ burn ไปมากเพียงใดนะครับ แต่ก็ยังลดลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังลดลงมาเรื่อยๆ และต่อเนื่องนะครับ ส่วนการ staking ของ Luna Classic ที่เอาไป staking กันในระบบนะตอนนี้นะครับ ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็เจ้าตัว ratio ก็อยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนยอด staking ก็อยู่ที่ หนึ่ง trillion กับอีก สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้าน LUNC นั่นเองก็ยังคงมีคนเข้าไป staking เรื่อยๆนะครับ <coughs> เรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถึงแม้เมื่อวานนะครับ จะมีการ burn เจ้าตัว ยู เอส ที ซี ไปมากถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ยู เอส ที ซี ก็ตามนะครับ แล้วก็มีการ burn เจ้าตัว LUNC ไปมากถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้าน LUNC ราคาก็มีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับณตอนนี้นะครับ ส่วน Top Validator นะครับ ก็ยังคงหนีไม่พ้น Allnode นะครับ และตามมาด้วย Orion นะครับ แล้วก็ Interstellar นะครับ แล้วก็ Interstack นะครับ ก็ตามนี้ตามลำดับนะครับ อันดับ หนึ่ง ถึง top ห้า น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ แต่ KuCoin ก็ยังคงตามมาอยู่ในติด top สิบ นั่นเองนะครับ Happy Catty Crypto นะ ก็ติดอันดับ แปด นะครับ ก็รอดูนะครับว่าเรา Validator ของเรานะครับจะนำพาการพัฒนาไปได้ไกลเพียงใดนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า Luna Classic นั้นจะยืนกลับไปในจุดที่เขาควรจะอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นว่าราคาของเขานั้นควรจะกลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูว่าเหล่า head ของ <coughs> Luna Classic นั้นได้มีการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ทิศทางใดแล้วณตอนนี้นะครับ เรามาดูข่าวกันก่อนดีกว่า ขออนุญาตแปลเป็นไทยนะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ บรรลุเป้าหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์ก่อน Mega Burn นะครับ หรือว่าการ burn ครั้งยิ่งใหญ่ของ LUNC นะครับ เส้นทางการเติบโตของ Terra Classic เป็นหลุมเป็นบ่อ เยอะมากนะครับ ติดลบกำไรกันไปเยอะมากตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ มีการลดลงไปถึง สามจุดศูนย์หนึ่ง ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มากกว่า เดือนที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เก้าพันสามร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเป็น มูลค่าที่ยัง ไม่คู่ควรกับ ตัวเหรียญเขาสักเท่าไหร่ เนื่องจาก supply เขาเยอะจริงๆเนาะ แล้วก็ได้มีการอัปเดตในสมาชิกชุมชนนะครับของ เซป อ่าเซปเลียนเนี่ย <laughs> อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับเนี่ยครับชื่อตามนี้นะ ก็เขาบอกได้มีการ ลงทุนเนาะ ว่าโทเค็นนี้จะพุ่งไป มากน้อยเพียงใด โดยที่ชุมชนก็ได้มีการนำการนำเหรียญไป staking สูงถึง หนึ่งจุดศูนย์สองหนึ่ง ล้านล้านโทเค็นเลยทีเดียวนะก็อย่างที่เราดู status เมื่อกี้นะครับ มียอด staking มากถึง หนึ่ง trillion กันเลยทีเดียวนะครับ ในฐานะโปรเจกต์นะครับนี้ก็รอดูนะครับว่ามันจะมีการ burn ครั้งยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่จะทำให้มูลค่าเหรียญหรือว่าเจ้าตัว supply ของ เหรียญ Luna Classic นั้นลดลงอย่างรุนแรงได้นะครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับ โดยมีข้อสังเกตและมีความพยายามของชุมชนอย่างมากนะที่จะไปกระตุ้นให้กับ นักพัฒนานะครับ เพื่อเร่ง เพื่อเร่ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรเร่งพัฒนาโปรแกรมหรือว่าพัฒนา logic ต่างๆ เพื่อจะให้เกิดการ burn การใช้งานเจ้าเหรียญ LUNC มากขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้ supply นั้นถูกเผาถูก burn ได้อย่างไวขึ้น ที่นอกเหนือจากการรอจาก ค่าธรรมเนียมที่ได้จาก Binance และ Binance ทำการช่วยเหลือในการ burn นะครับ อาจจะมีการ burn เพิ่มมากขึ้นหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับของสำหรับเจ้าตัว โปรเจกต์ของ LUNC หรือว่า Terra Classic นั่นเองนะครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่า Terra Classic ในอนาคตผมว่า ไปได้ไกลกว่านี้ครับ ราคาเหรียญมันไม่ควรอยู่ในราคานี้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆเป็นสาวก Terra Classic อยู่แล้ว ก็ เชื่อมั่นในทีมนักพัฒนากันต่อไปนะครับ ผมมีข่าวมาอัปเดตนะครับจาก Commonwealth นะในกลุ่มนักพัฒนาของ Terra Classic นะครับ เขาบอกว่ามีแพ็กเกจอัปเดตความปลอดภัยของ Genius Lab นะ เขาบอกว่าตอนนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะของ Genius Lab นะครับ เขาได้ภูมิใจนำเสนอ นี้โดยมุ่งเป้าหมายไปที่การปรับปรุงฟังก์ชันการทำงานและการทำงานร่วมกันกับ Terra Classic นะครับ เพื่อปลดล็อกประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์มากมายสำหรับชุมชนของ Terra Classic แผนของเราสรุปการอัปเดตเชิงกลยุทธ์เป็น Cosmos เอส ดี เค ศูนย์จุดห้าศูนย์จุดหนึ่ง นะครับของคุณ อีเดนนะ หรือเปล่า น่าจะใช่นะ รวมถึง ไอ บี ซี นะ จี โอ วี แปด นะครับ แล้วก็ของ วอส นะครับ เอ็ม ดี ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ งานนี้รวมถึงการอัปเดตวอร์มนะ อัปเดตดาวหางนะ ก็คือ <coughs> ดาวหางนะครับ <laughs> หรือว่าอัปเดตโปรแกรมเจ้าตัว บี เอฟ ที นะ Cosmos เอส ดี เค นะครับ แล้วก็ I ไอ บี ซี Hook นะครับ และ พี เอ็ม เอฟ นะครับ หลายๆอย่างนะครับ รวมถึง Testnet ต่างๆ Mainnet ด้วยนะครับ การอัปเดตครั้งนี้ก็จะพูดถึงฟังก์ชันความปลอดภัยในการใช้งานบนเครือข่ายบน Cosmos นะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็การ transfer การใช้งานอัปเดตเวอร์ชันความปลอดภัยการตรวจสอบระหว่าง pool เนาะ ฟังก์ชัน Community Pool หรือ Encode ต่างๆนะครับ ที่จะทำมาแก้ไขปัญหามากขึ้น รวมถึงปัจจุบันเรื่องเกี่ยวกับ ไอ บี ซี ของ Hook นะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่เข้าใช้งานอยู่เป็น เอส ดี เค ห้าห้าศูนย์ นะ แล้วก็ ไอ บี ซี วี แปด นะ ดังนั้นจึงทำการอัปเกรดมากขึ้นเพื่อ support ในการใช้งาน รวมถึงนักพัฒนาที่จะเข้ามาใช้งานเจ้าตัว chain ของ Terra Classic มากขึ้นนะครับ อนาคตก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนมากมาย เยอะแยะพอสมควรนะ เป็นการอัปเดตทั้งพารามิเตอร์ รวมถึงโมดูลต่างๆ บั๊กต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อให้มีการใช้งานได้อย่างง่ายขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แน่นอนครับ การพัฒนายิ่งมีการพัฒนายิ่งมีหลายองค์กรทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนาะ บางทีการอัปเดตบ่อยเกินไปนะครับ <coughs> ก็อาจจะทำให้นักพัฒนาสับสนเองว่าตอนนี้เราไปมุ่งเน้นไปในทิศทางไหน และก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดไหน บางทีก็อาจจะสับสนบ้าง ไม่ใช่ว่าการพัฒนาจะดีเสมอไปนะครับ ถ้ารีบร้อนพัฒนาเราก็จะไม่รู้ถึงจุดมุ่งหมายของเราจริงๆ ว่าตอนนี้จุดมุ่งหมายของเราคืออะไรใน Terra Classic นะครับ ก็อย่างเรานะครับ นักลงทุนแบบเรานะครับ ก็มีความหวังอยู่อย่างเดียวก็คือ เมื่อไหร่เหรียญนั้นจะไปสู่มูลค่า หนึ่ง บาท หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง สตางค์ <laughs> อะไรต่อมีอะไรนะครับ แม้กระทั่งเหรียญชิบะอินุเอง เหรียญ ลูน่าคลาสสิกเองก็มีความหวังของแต่ละคนนะที่ชื่นชอบนะ ส่วนเหรียญอื่นๆ เหรียญใดนะครับ ที่เพื่อนๆสนใจมากขึ้นนะครับ ก็ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าตอนนี้สนใจเหรียญเหรียญนี้อยู่เหรียญนี้มาแรงนะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ เริ่มมีเวลามากขึ้นนะครับ ในการหาข้อมูลที่จะมาเล่าให้สู่เพื่อนๆฟังนะมาอัปเดตให้กันฟังนะครับ อาจจะเป็นมุมมองมุมมองหนึ่งของ ไม่ใช่นักวิชาการเนาะผมก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญอะไรมากมายขอ เอ่ยตัวไว้ก่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน มีผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งใน YouTube ใน Google ในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุน นะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นของคุณเองนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไงเรามา Update ข่าวสารกันในวัน ต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม